เอิญจะพาไปซิ่ง เราจะไม่บอกทั้งคิวและพี่นัทนะพี่ดาว
ว้าวตอบได้ด้วย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
ตอนนี้ก็ รีบเลยนะต้องรีบเลยอะพี่
ไม่นะคะ ไม่ไม่ เห็นเห็น หลายคนอาจจะจำไม่ได้
พี่พอเห็นผู้หญิงลูกมาจากน้ำ
โอ้
ทุกคนครับไอ ผมรีบไปหาดาวแล้วแบบว่าขับรถชน
โอ้ยเอาไงดีวะอุ้ยเละขนาดนี้ผมว่าต้องขายทิ้งอะ
โอ้
สภาพนี้ไม่ไม่ได้แล้ว
ไปพี่ดาว
ไปเอิญ
เอิญจะพาไปซิ่ง
เฮ้ย
แต่รอบนี้นะพี่ดาวเอิญไม่ทำพี่เจ็บแน่นอน
ชัวร์นะ ไปด้วยกันทีไรคือเจ็บตลอด
เอิญอะมันแบบว่าใส่แว่นอยู่แล้วไงพี่ดู
เออ
หวัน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 ถ้าอยู่ในแก๊งเอิญไดเม่พี่ต้องทำได้เอาแบบเมื่อกี้ ไม่ไม่ต้องยกขาด้วยต้องยกขาด้วย เข้าแก๊งเดอะสกอยไม่ได้นะแบบเนี้ยไปเถอะเราคนไป ไปค่ะ แต่รอบนี้เราจะไม่บอกทั้งคิวและพี่นัทนะพี่ดาว
อ่ะฮะ
ถ้าบอกเขาจะให้เราไปเที่ยวไหมล่ะ
เออไม่ให้ไปหรอก
เราอยากเป็น feel แบบสาวโสดไง ถ้าสาวโสดเราไปกันเองจบ โอ้ย หวัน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 
เดินหมอบหมอบแล้วแต่รถคันที่แซงเราไปเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะ
เดี๋ยวเราจะแซงมันพี่
โอ้โหทุกคน
โชว์หัวเถิกมาก
โอ้ยเอิญระวังอุ้ยตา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 ยเฮ้ยน้องเอิญมันไกลไปไหมเนี่ยพี่กลัวนัดว่า
ไม่ไกลหรอกพี่ แค่ชั่วโมงกว่าเอง เชื่อเอิญเถอะพี่นัทไม่กล้าว่าหรอกถ้ามากับเอิญแล้วคือกล้าขับรถมาผู้หญิงสองคนอะ ผู้หญิงสองคนกล้าขับรถมากัน
พี่เชื่อแล้วว่าเอิญแข็งแกร่งจริง
ที่สุดเอิญดูแลพี่ได้
ว้าวตอบได้ด้วยไปต่อไปไปต่อ
โอ้โหพี่แค่มาก็รู้สึกสนุกแล้วอะ
เออ
อีกไม่กี่วันก็สงกรานต์แล้วนะพี่ดาวเนาะ
ใช่
เต้นดิพี่เต้นดิ โอ้ใช่แต่เต้นดิเต้นดิ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลง
เหนื่อย
เราเต้นน่ารักมากเดี๋ยวเอิญจะโชว์ step การเต้นให้ดูนะคะ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตึ๊ดตึ๊ดแต่แต่ไฟปึ๊บปั๊บ
ตอนนี้คือเราเต้นหน้าคาเฟ่เลย
เออ
จะสงกรานต์แล้วไงมันก็เลยต้องมีเพลงเต้นแดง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 
โจ๊ะ
ใช่ เฮ้ยเราเข้าร้านแบบธรรมดาไม่ได้พี่ดาวเราต้อง
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัด
ไปเข้าคาเฟ่กันหิว
เย่นี่เราถึงในร้านแล้วนะ
คาตาเกะคาเฟ่
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูอาหารกันเถอะ
อุ้ยถุงมือทานอส
อุ้ยนี่คือเมนูอะไรอ่ะ
มัทฉะ orange ค่ะ เป็นชาเขียวน้ำส้มค่ะ
พี่ดาวกินอะไรอุ้ยเมนูเขาเยอะนะ
โอ้โห
อ่ะพี่ดาวสั่งมาน้องเธอให้ คือตอนนี้คิวกับพี่นัทคงไม่รู้หรอกเนาะว่าเรามาทำอะไรกัน
ใช่เขาจะเป็นห่วงเราหรือเปล่า
เอิญว่าเขาไม่เป็นห่วงเขาเราหรอกเพราะว่าเขามัวแต่แบบเล่นกันไงเล่นกันไงเล่นกันไง คือตอนนี้เอิญไม่รู้ว่าคิวกับพี่นัทเป็นห่วงเรามากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเปิดประสบการณ์ปะตั้งแต่น้องพาออกมาข้างนอก
เปิดประสบการณ์มากพี่ไม่เคยแว้นพี่ในกรุงเทพเลยน้องเอิญพาพี่แว้นแบบโอ้โห
เป็นยังไงบ้างกับระยะทางหนึ่งชั่วโมงร้อนแดดปะ
ตอนนี้ไม่ร้อนละเมื่อกี้ก็แดดอ่อนๆ
อ่อนแน่นะพี่แต่ตอนนี้พี่นัทกับคิวเป็นไงบ้างวะ เขาคงไม่ได้ห่วงเราหรอกน้องผู้ชายเขาแบบไม่ได้รักเราขนาดนั้นอะ
เออ
เชื่อปะ
เออต่อให้เราจะสวยหุ่นดีแซ่บนมใหญ่เบิ่มเทิมเขาก็ไม่ได้มาห่วงมาเป็นใยเราหรอก
เนี่ยวันนี้เราก็ออกไปเลยยาวๆเลยนะพี่เนาะ
มาละมัทฉะ
โอ้น่ากินมาก
อุ้ย อันนี้ของเอิญหรือเปล่ามัทฉะเออ
ใช่อุ้ยน่ากินอ่ะ
น่ากินมากอุ้ยดูดิน่ารักเลยอ่ะเป็นดอกไม้ด้วย
โอ้ อันนี้เขาบอกว่ากินแล้วมันจะเกี่ยวกับลดน้ำหนักอ่ะ
อุ้ยแล้วก็บรรยากาศที่นี่ดีดีลมเย็นเย็นสบายอ่ะ
อ่าใช่ ในเมื่อเราออกมาข้างนอกแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้พวกเราสองคนปิดเครื่องถ้าพี่นัทตามหาเอิญกับดาวก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราปิดเครื่องก็รู้อยู่แหละว่าเราว่าเราไม่ได้เป็นแบบคนอยู่ในสายตาเขาไงคนนอกสายตา ว้าวพี่ดาว
น่ากินมาก
สปาเกตตี้มาแล้ว
อืม
เราอุตส่าห์ปิดเครื่องก็แล้วเขาก็ยังไม่ตามหาเราอีกหรอ
อืม นั่นดิ
เราแบบไม่ใช่คนที่เขาถูกเลือกแล้วแหละเรามันน่าผิดหวังเนาะพี่ดาวเนาะเราอุตส่าห์มาเที่ยวกันสนุกสนานไม่ต้องร้องไห้นะพี่ดาว เราเป็นแฟนกันนะฮะ
ฮะ
<laughs> อ่ะกินซะ
ไม่เป็นไรเศร้าเราต้องหาอะไรกินตามสไตล์ผู้หญิงต้องกินของอร่อยอร่อย
ใช่ เรามันแบบอร่อยไหม ถ้ามันอร่อยไหมวะ
อ้าวมันร้อ
ค่อยๆกินนะพี่ดาวเดี๋ยวพี่นัดแม่งด่าเอิญอีก
น
เอาดาวไปทำอะไรอีกไปทำให้ดาวเจ็บอีกแล้วเพราะน้องเอิญเลยที่ทำให้ดาวปวดท้องท้องเสียพี่ดาวมาหาเอิญทีไรอ่ะพี่ดาวเป็นนั่นเป็นนี่ตลอดคอเถอะนะรอบเนี้ยอย่าเป็นอะไรเลย
แต่อาหารในนี้เออไม่มีปัญหา
พี่ดาวแปลว่าพี่ดาวหมายถึงเอิญใช่ไหมรอบนั้นที่พอส้มตำของเอิญที่ทำให้พี่เข้าโรงพยาบาล
เปล่าเลย
คือที่เราออกมาเที่ยวกันโดยที่ไม่บอกทั้งสองคนก็เพราะว่าบางทีเราก็อยากมี moment ที่แบบผู้หญิงผู้หญิงเที่ยวกันบ้างอะไรอย่างงี้เนาะเราไม่อยากให้ผู้ชายต้องมาคอยตามเราตลอดคอยเป็นห่วงเราตลอดนี่ส้มตำที่จริงใจ
ของแท้
ร้านไหนที่ให้น้อยนะดูส้มตำนี่นะคะไม่ใช่ให้โอ้สองสามคำหมด
เออ
มันเป็นแต่จวดเด้นี่นะทุกคน จื้อ
โคตรวิ่งโคตรซิงโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจ
จริงใจเวอร์ชิมเลยพี่
แซ่บ
หายไปไหน ดาว เห็นดาวไหม ไม่เห็นเหรอ เห็นดาวกับเอิญไหมเนี่ย
พี่ดาวกับเอิญเหรอ
เออหายไปไหนเอ้า
ไปข้างนอกไม่ใช่เหรอพี่ พี่ไม่รู้เหรอเอาพี่ไม่พี่ไม่ได้โทรศัพท์หาพี่ดาวอ่ะ
โทรแล้วไม่ติด
ใช่เหรอ
ใช่ทั้งสองคนเลยนะ
เอ้า
โทรทั้งดาวทั้งเอิญ
แบตหมดเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าเอิญชอบพาดาวเอิญชอบพาดาวไป
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกมั้งพี่ อ่ะพี่มากินก่อนมาช่างมาช่างมาสาวๆคงจะไปแบบเที่ยวของเขาแหละใช่ไหม
กินไม่ลง เออนะคงไม่มีอะไรมั้ง
ไม่มีอะไรหรอกมามาพี่มากินมา
นี่ดิ
เอาไปเลย
มั่ง
พี่นัท
ฮะ
ผมโทรหาเอิญไม่ติดเลยอะ
พี่ก็ติดต่อดาวไม่ได้เลยเนี่ย
โทรไปก็ไม่รับสาย
ดูดิพี่โทรหาเอิญไม่รับเลยอะดูดิ
เออปกติเอิญไม่รับไม่ไม่เคยแบบไม่รับโทรศัพท์นะพี่เฮ้ยหรือว่า ล้มป่ะ
นั่นดิ
ใครขับ
เอิญเอิญ
ตายละ
เราลองไปดูก่อนไหมว่าเป็นอะไรไหมตามไหม
ร่วงที่ไหนสักที่หรือเปล่าเออไปดูดีกว่าป่ะพี่
ฟังไม่ดีแล้ว
ใจไม่ค่อยดีละดูแปลกๆอ่ะแบบมันเงียบๆเฮ้ยพี่ฝนจะตกแล้วเนี่ย
คิว เออฝนตกกันเนี่ย
เฮ้ยชิบหายแล้วนี่ฝนตกโอ้โหตกจริงตกหนักด้วย
แล้วดาว
เฮ้ยนี่นี่ดูดูว่าตกจริงนะฮะดูครับ
โหเราไม่เข้า
โอ้ยพี่เอาไงดีวะฝนตกเฉยเลย
เออต้องรีบไปหาโทรศัพท์ก็ไม่รับ
ไปไปพี่ค่อยๆขับนะพี่ค่อยๆขับนะไม่ต้องรีบนะอยู่หลังรถป่ะพี่ไม่น่ามีว่ะไม่เห็นว่ะนี่อยู่ไหนได้วะโอ้ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเอิญกับพี่ดาวไปไหนอะตอนนี้เราก็ต้องตามหาปกติไม่เคยหายไปเลยพี่
เออไปไหนเนี่ย ปกติหายไปอย่างนี้ไหม พี่กลัวเอิญชอบพาพี่ดาวไปเจ็บตัวนี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วทุกครั้งเลยเอิญชอบพาพี่ดาวชอบชวนไป
เออ สองคนนี้ไปกันทีไรก็เจ็บตัวตลอดอะโอ้ฝนตกตกจริงนะ
เอาเอาเนี้ยแบบ
โอ้พี่ไม่ต้องรีบนะพี่
โอ้ยแบบนี้เอายังไงดีเนี่ย
โอ้เอาไงดีวะพี่พี่โทรหาตำรวจหน่อยไหม
มันยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไงมันแจ้งความไม่ได้เพราะว่าคนหายมันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราหาไปก่อน
เออเราลองหาแถวนี้แล้วกันนะพี่นะ
คาเฟ่ที่เอิญชอบไปแถวๆนี้
มีอยู่พี่เดี๋ยวผมพาไปเนี่ยตรงไปข้างหน้าเลยเนี่ยแล้วก็จะออกขวาข้างหน้าเลยซิ่งเลยซิ่งเลย
โอเค
เฮ้ยพี่รู้ว่าพี่
โทษนะครับพี่เห็นเอิญกับดาวขับมอเตอร์ไซค์ออกมาไหมครับผู้หญิง
ผู้หญิงสองคนนะพี่
ไม่เห็นใช่ไหมฮะ ครับผม
อ๋อเห็นไปแล้วนานแล้วครับผม
อ๋อเขาไปนาน
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
โอ้เอาไปนานแล้วอะ
พี่เขาก็บอกว่าเพิ่งเห็นเมื่อกี้ไม่นานนี่เอง
เขาบอกว่าไม่นานเขาไปนานแล้วนะเมื่อกี้
เอาเหรอ
เออเป็นห่วงเลย
หาแล้วพี่ค่อยๆไปนะพี่ไม่ต้องรีบ
ไปข้างหน้ามึงโอ้โหใช่
เออเร็วดิ
คันหน้านี่โอ้โหไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยอะตอนนี้ก็ รีบเลยนะต้องรีบเลยอะพี่เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับสองคนนั้นได้อะ
ก็จะไปไหนนะ ไม่ใช่ไปแว้นอยู่หลังทุ่งนาไม่ใช่ไปแว้นอยู่หลังทุ่งนา
แล้วแถวเนี้ยผมบอกเลยนะ วัยรุ่นโคตรเยอะอะ โอ้แต่ทางเปลี่ยวๆอย่างนี้มันมาเหรอพี่โอ้ยดูดิ ทางเนี้ยนะก่อสร้างด้วย
โอ้โห
โอ้ยถ้าเจอคนก่อสร้างทำไงเนี่ย
อะไรไม่รู้เนี่ยดาวอันนี้คือเราขับมาแบบไร้จุดหมายเราไม่รู้เลยว่าดาวกับเอิญจะไปไหนมาเลย
ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละเปลี่ยวจริงพี่แถวเนี้ย
เอางี้เราไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนไหมไปที่สถานีตำรวจ
ได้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 พี่ไปเดี๋ยวเราไปบันทึกประจำวันก่อนก็ได้ โอ้ยยังไงดีวะ ติดไหมพี่
ไม่ติดเลยอ่ะ
โอ้ย
ดูดิโทรหาตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยดูดิ
เนี่ยโทรแบบสิบสายอ่ะ
เป็นห่วงนะ
เครียดละเครียดละตอนนี้
อะไรแบบเศร้าๆแบบเศร้าๆ
ตอนนี้ตอนนี้เริ่มเครียดแล้วเครียดจริงแล้วอันนี้ไม่แบบไม่ตอแหลแล้ว
ลงไปถาม
ลงลงมาล่างที่เรารถนะพี่ค่อยๆไปนะพี่
ไป
โอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้ย
ไปถามเขา พี่ครับเอาละครับผมพี่เห็นผู้หญิงในรูปนี้มานี่ไหม มีหมดที่ไหน
ไม่เห็นเนาะ
ครับ ผู้หญิงในรูปนี้ใครมา
ไม่เห็นเลยเนาะ
อันนี้ไม่มาใช่ไหมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบมากครับขอบมากครับ
ป้าครับโทษทีนะครับป้าเห็นผู้หญิงกับลูกมาไหม ไม่เห็น ขอบคุณครับ
คือไม่เจอเลยนะเอาไงดีวะพี่
โทรไม่รับสายแถวบ้าน ยามก็บอกว่าออกมานานแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วฝนก็จะโอ้ฝนก็ตกแล้วอะ
ฝนตกหนักมากตอนนี้ไปถามพี่เขาไปพี่นัทพี่นัทถามหมดจริงชอบว่ะ
พี่พอเห็นผู้หญิงกับลูกมาจากน้ำไหม ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นเลย
เจอเรื่องแบบนี้แล้ววะ
ผมว่าไปไปตามแจ้งตำรวจดีไหมพี่
แต่มันครบยี่สิบสี่ชั่วโมงมันแจ้งได้เหรอ
ไม่ก็เราก็ไปลงบันทึกประจำวันไงเฮ้ยพี่ผมว่าอยู่ในนี้
ไม่ใช่ละ
อาจจะหลงมาก็ได้นะ
แล้วเอิญไม่บอกอะไรคิวเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้บอกเลยมันก็ออกไปอย่างเดียวอะ
อะไรของเอิญเนี่ยต้องคุยกับเอิญแล้วพาพี่ดาวไปชอบพาพี่ดาวไปเจ็บตัว
จริง ไม่เจอว่ะ
เครียดเลยอ่ะคิว
เอาไงดีวะ
ไปไปโรงพัก
ไปพี่ ลองดูคือหมดหนทางจริงๆอ่ะคือแม่งถามใครก็ไม่เจอไม่มีใครรู้จักด้วยไม่เคยเห็นหน้าเลย แสดงว่าไม่ได้มาแถวนี้
แล้วคือดูทางดิ
โอ้โห
ฝนตกอ่ะทุกคน
อันนี้เราขับรถมาจากบ้านเอิญมาดรีมเวิลด์เลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้เรามาจากไอ้นั่นนะ
อ๋อจากคาเฟ่เออคาเฟ่อันนี้เรามาจากคาเฟ่คือบ้านน้องเอิญเนี่ยจะใกล้ดรีมเวิลด์นะเห็นสวนสนุกก็อยากเล่น
คาเฟ่
แต่ฝนตกอ่ะ
แล้วหลบฝนก่อนไหมพี่ว่า
เออพี่ก็หลบขอหลบฝนก่อนฝนก็ตก ยอด
ทำไมวันไหนที่เราออกมาด้วยกัน
มันต้องมีอะไรสักอย่างละ
มันต้องมีเหตุตลอดเลยตอนนี้คือฝนกำลังจะตกหนักมากนะคะไม่รู้ว่าทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
ใช่
กลัวเขาเป็นห่วงเราจังวะเราควรเปิดโทรศัพท์ไหม
เออ นั่นนี่ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วนะ
อืมตอนนี้ก็เริ่มเย็นจริงๆดูดิดูท้องฟ้ามืดละ
เออ อากาศมืดเลยปกติเราไม่เคยออกมานานขนาดนี้
ห่างจากแฟน แล้วเราออกมาแบบนี้แม่งโดนด่าแน่ๆเลยว่ะพี่เปิดเครื่องไหมพี่ดาวเปิดเครื่องไหม
พี่ว่าเปิดดีกว่าเออเนาะ
เอิญก็จะเปิดเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้รับ
โอ้
เห็นไหมนัทวิทย์
โอ้
ยี่สิบกว่าสายพี่ดาว
พี่น้องคิวโทรมาไหม
พี่นัทโทรก็เหมือนคิวโทรแล้วแต่หมายถึงว่าเอิญพาพี่ดาวออกมาข้างนอกคนที่สวยที่สุดคือแกตัวกับเอิญทั้งสองนะอย่าให้อย่าให้เอิญโดนด่าคนเดียวนะพี่ดาว
ได้พี่จะ
พี่ดาวเปิดเครื่องเถอะ
มอไซค์เขาล้มเออน้องเขามอไซค์ล้มเมื่อกี้
อุ้ยน้องเขาไหวไหมวะ เอาระวังระวัง
คือว่าไปละน่าจะอาย
อุ้ยแต่น้องเขาล้มหนักจริงๆนะเมื่อกี้
นอนไปกับพื้นเลย
ไม่ตอนเอิญเห็นตอนน้องเขาขับมาแล้ว รถมันสไลด์เลยอะ
อุ้ยมือสั่นเลยเนี่ย
มือสั่น <laughs> คือกลัวจริงๆตอนนี้คือเราออกจากบ้านมาประมาณห้าชั่วโมงอะทุกคน
สงสัยน่าจะโทรหาพี่ไม่ติดอ่ะหูยนี่ก็โทรมาเหมือนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ทุกคนพี่นัดโทรูหาพี่ดาวห้าสิบกว่าสายค่ะสวยแล้ว
ห ย เราจะโดนด่าไหมเนี่ย
ตายแล้ว ตายแท้ของแท้
ทำใจแป๊บ
พร้อมที่จะโดนด่าหรือยัง
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
มันกลัวพี่นัทเหรอว่าเออนะพี่ดาว
อุ้ยไม่ว่าหรอกถ้านัดว่าเดี๋ยวพี่จะตีเลยตี
ตอนนี้ฝนก็ตกหนักอีก อันกลัวพี่ดาว
โอ้ยร้องไห้เลย พี่จะร้องตามเอิญแล้วเนี่ย รับสายดิ
ไม่ใช่เขาโกรธเราหรอ
พี่กำลังโทรอยู่นะตอนนี้กำลังโทรหานัทนะทุกคน
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลนัท
เราแจ้งความ
ไปไปพี่ไปแจ้งความเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่มีอะไรอ่ะ
ดาวโทรมา
เอ้าโทรมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโทรมาแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลนัท
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย ตามหาได้ดาวแล้วทำไมไม่รับสายเนี่ย
ก็ ออกมาข้างนอกเฉยๆมาเที่ยวกับเอิญนี่แหละ
ออกมาข้างนอก
ออกไปข้างนอกเอาเออแล้วทำไมไม่รับสายเนี่ยคนเป็นห่วงรู้ไหม
นี่กำลังแจ้งความแล้วเนี่ย
ก็นึกว่าไม่
อย่าแจ้งอะไรอย่าไปแจ้ง
แจ้งอะไร
เอ้าทำไมอ่ะ
เรามาเที่ยวกันเฉยๆเที่ยวแบบผู้หญิงอ่ะผู้
เออ
เที่ยวอะไรแล้วทำไมไม่รับสายคนเป็นห่วงเนี่ยออกไปตั้งหลายชั่วโมงถามยามหน้าแล้ว
หญิง โอ้ยแค่ปิดเครื่องพักสายเฉยๆไม่มีอะไรเดี๋ยวกลับบ้านเจอกันที่บ้านเออเดี๋ยวมันเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬาร
เนี่ยเออดูด้วย โอ้ไม่เป็นเรื่องใหญ่โตยังไงอะคิวคิวคุยดิอะ
เออทำไมเออไม่บอกอ่ะว่าไปไหนมาไหนอ่ะ
เออรถโทรก็ไม่รับ
จริงไม่รับสายเลยทำไม่รับสายวะ
เขาจะบ่นเขาทำไมเนี่ยทำไมเธอไม่พาเขาไปเที่ยวล่ะ
ก็นึกว่าไม่สนใจ
เออก็คิดว่าไม่สนใจเราก็ไปเที่ยวกันสองคนไม่เห็นจะผิดอะไรเลย
ก็บอกดีๆดิ แล้วทำไมไม่บอกดีๆอ่ะ
เออ
ไม่ก็บอกดีๆสิ
ไม่ต้องเลยแค่นี้แหละไม่ต้องไปแจ้งตำรวจเดี๋ยวไปหาที่บ้านวางสายแล้วพี่วางสาย
เออเราเราเราผิดเหรอเนี่ย
วาง วางเลย สรุปเขาสองคนเป็นห่วงเราเหมือนกันวะ
เออ
เราผิดเหรอ
ผิดเหรอ
เออเราเราเราผิดเหรอเนี่ย
อะไรของมันวะ
คืออะไรอะทุกคน
งงว่ะพี่ผมเริ่มงงแล้วเริ่มไม่โอเค
งงไหม
ผมตอนนี้ผมสับสนมากเลยเราทำเราทำผิดใช่ไหมสรุปแล้ว
อ่ะสรุป เออเราทำผิดเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะบ่นให้ยับเลยบ่นดาวบ่นดาวเออ
อืมพวกแม่บ้านนั่นเหรอเจอพ่อบ้านหน่อยไหม
งั้นเดี๋ยวเราบ่นเออเดี๋ยวพี่บ่นดาว
สับศอกเลยอุตส่าห์มาถึงที่เกือบแล้วเรา
โอ้คือ อะไรวะเนี่ย
ไม่ปล่อยให้หรอก สับศอกต่อยแม่
แต่เมื่อกี้เกือบโดนเทศเลยเนาะ
โดนไปแล้วนะถ้าไม่กดวางสายนี่ยาว
น่าจะยาวทุกคนโอเคทุกคนกลับบ้านกันเถอะปะจะโดนอะไรต่อวะเนี่ย
ไปยอมรับผิดแล้ว
ฮัลโหลดาว รถชน
อันนี้ทำประกันนะพี่
คิวคิวคุยคุยกับเขา
อันนี้มีประกันนะพี่
ไปชน
ตอนนี้คิวรถชน
เฮ้ย ตายแล้ว
นี่พูดจริงนะเนี่ย
ไอคิวโดนรถชน อ๋อคิวไอ้ฮะ
ไอคิวไม่ได้โดนรถชนนี่เหี้ยปักหมา
ชนจริงหรือชนเล่นเนี่ยหรือแกล้งหรืออะไร
วันนี้กูไหลเหตุการณ์เวอร์
เออ
เมื่อกี้เราเพิ่งไปเห็นคนรถล้มใต้สะพาน
เออ
ฮัลโหลดาว
นั่นเมื่อกี้โทรไป
ฮะ
โทรไปเปิดกล้องหน่อยจริงปะเนี่ย <laughs> ใจหายเลยเนี่ย
อย่าแกล้งนะ เฮ้ยชนจริง
อุ้ย
ผมบอกพี่โอ้โหพี่ปาดหน้าผมอ่ะคือพี่ปาดหน้าผมอ่ะผมโอ้โห
เฮีย
ไปไปไป
ไหนขอดูอีกครั้งนี้พี่นัท
อันนี้คือรถเขานะ
อันนี้คือรถเขานะ
พี่นัทมีประกันไหมพี่คู่กรณีถามอ่ะจะมีประกันไหม
โหทำไมมันเละอย่างนั้นน่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ใครชนน่ะนะชนเหรอ
อันนี้รถเขา
เนี่ยมันเละมากเลยนะ
เออมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
ไม่เราไปจี้จี้ตูดท้ายเขาไง
เออ
พี่นัทพี่นัทแบบว่าขับไปจี้ตูดพอดีไงมันก็เลยชนท้ายเขาเลยโอ้โหชนเละเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแค่แค่แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะเนอะอย่าเพิ่งมายุ่งอย่ามาอย่ามา
พี่ว่าใครผิดวะถ้าในเรา
นั่นบอกว่ามันชนเขา
เขาชนเรา
มันชนเขาเขา
เขาชนเราไม่แต่มันเละเลยนะ
มาชนกระบะเขา ปิดก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์อะไรกับเขา
ด่าจริงจังเลย
ถ้าในเรา
นั่นบอกว่ามันชน
หน้าเหวอเลย
โอเคมากลับบ้าน <laughs> แค่นี้พอละสะใจละนี่มันรู้ไป
เออ
นี่ตัดต่อเอาไฮไลท์ตรงนี้ขึ้นนะแบบ
เอาไว้นะฮะนี่เลยนะ
รถชน เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อ่ะ
acting แป๊บนึง
acting เลย
ทุกคนครับไอ ผมรีบไปหาดาวแล้วแบบว่าขับรถชน
โอ้ยเอาไงดีวะอุ้ยเละขนาดนี้ผมว่าต้องขายทิ้งอะ
โอ้
สภาพนี้ไม่ไม่ได้แล้ว
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอดดีเจเปิดเพลงตึ๊ดตึ๊ดแต่
อะไรอะพี่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาทำอะไรกัน พี่นัทดูใจดีใจนะ
สะใจเว้ย
อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้าง
โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
เออแล้วรถเป็นไงบ้าง โอ้ย
เจ็บโอ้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 เจ็บโอ้
โอ้ย โอ้ยนัทเป็นไหน
เจ็บโอ้
เป็นไงเนี่ย
โอ้เจ็บคิ้วขาพี่ขาดไม่ได้คิ้ว
อุ้ยมีแผลไหมเนี่ย
โอ้ยพี่ระวังนะพี่
ขาขาด โอ้
เฮ้ย
ค่อยๆนะพี่ค่อยๆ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 
แบบนี้รู้เลยพี่ดาว
ดาวขาเขาเจ็บมาก
ใช่เป็น
ดาว
เออ
ห่วงแทบแย่
อุตส่าห์เป็นห่วง
ใครกันแน่เป็นห่วงฮะโทรไปไม่รับ
จะออกไปข้างนอกแล้วเนี่ย
เออโทรก็ไม่รับสาย
สาย ดาวอะไรของดาวเนี่ยฮะไม่ไม่รับสายแล้วเป็นอะไรฮะ
เอายังไง
ไปเที่ยวแบบสาวโสด
มาโดนตีเลย
ไปหาหนุ่มแม่แน่ๆเลยเนี่ย
พี่ดาวพาไป
อย่าบอกนะว่าไปผับแถวบ้านของผมอะใช่ไหม
พูดใหม่ดิ
ไปผับใช่ไหม
แถวไหน
รู้ไหมว่าที่ตามหาจนรถชนเนี่ยเป็นเรื่องเลยเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยรถชนเลยไปไป
รถพังแล้ว
ใจหมด
ดูไปดูไปดู
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ชนหนัก
ไหน
แตกเนี่ย
เลยอะ
อันนี้มันรอยเก่า ผ่าน
เนี่ยโอ้โหดูดิ
เออเนี่ยทำยังไงเนี่ย
เนี่ยรอยแตกยับเลย
ไม่เชื่อ
อ้าว
สายแล้วทำไมไม่รับสายเกิด
เออไม่รับสายอ่ะเออไม่รับ
ค่ะพี่
อะไรขึ้น
สายอ่ะ
พี่ดาวเป็นคนบอกให้เอิญปิดเครื่องเนาะพี่ดาวเนาะ
ก็คงจะไม่โทรมาหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
เราเล่นอะไรวางแผนรู้ไหมผู้ชายเขาเป็นห่วงกัน
คิดอย่างเงี้ย
เออนี่ถ้าไปต่างประเทศได้ไปแล้ว
อืม ซีเรียสจริงไงเนี่ยนี่ซีเรียสนี่คือแกล้งคืนแล้วเนี่ยแกล้งเนี่ย
เอ้ยคราวหน้าเราไปเที่ยวข้ามต่างประเทศดีกว่าเนาะพี่ดาวเนาะ
โอ้อะไรวะเนี่ยไปไปเที่ยวของเราดีกว่าไปผู้หญิงอะไป
ไปดีกว่า
ถ้าไปอ่ะตายแน่ อ่
ถ้าไปถ้า
อย่าไป
า
ไปอะตายแน่
กลัว
เดี๋ยวมึงไม่ได้เข้าบ้านแน่
เออไปโดนจิกแน่
ไป
ไม่กลัวเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลย
อย่าห้ามอย่าห้ามดิ
เข้าบ้าน เข้าบ้าน